ชื่อเสียงสำหรับเพื่อที่จะให้ความ แต่ที่นี้ด้วยเป็น
กราบเรียนท่านธีรวุฒิ สิริวัลนะคะ ท่านปลัดจังหวัด
นี้ซึ่งตรงกับวัน พฤหัสบดีที่ 26 พฤษภาคม
ไตย โดยกำหนด ให้มีการจัดการแข่งขันตอบปัญหาประชาธิปไตยนะครับ โดยให้มีนะครับคือที่จังหวัดจันทบุรีในวันที่ 28 คือวันเสาร์ความยาว 15-20 พยางค์ แล้วก็จะมีเรื่องของการ ตอบปัญหา ในวันหน้านะครับ ก็ต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
คงทราบกันดีแล้วว่า ประเทศไทยเรานั้น ในรูปแบบแล้วเป็นการปกครองในระบอบประชาธิปไตย โดยมีพระมหากษัตริย์หรือลาวอะไรต่างๆเนี่ย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่า น้องๆก็คงคิดดูว่านะฮะว่านักวิชาการบางคนก็บอกว่าแล้วก็เหลือไม่กี่ประเทศในโลกแล้วยังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ ซื้อเสียงขายเสียงนะครับ
ต้องนะเขียนชื่อโรงเรียนอะไรหรือยังเอ่ย อาจจะมีเจ้าหน้าที่เดินเก็บนะนี่ยกกันมาทั้งสวทเพื่อเยาวชนคนเก่งของพวกเราในวันนี้ค่ะต้องค่ะ
พร้อมกับคำขวัญรณรงค์ประชาธิปไตยให้เวลา
ค่ะ
20 นาที พร้อมกับ ออกมา
น้องนะคะ ทำยังไงก็ได้วันนี้ให้ตัวเองเข้าสู่เส้นชัยสงสารอาจารย์ด้วยนะกันได้ภูมิใจ มันอะไรจะดีเท่ากับลูกศิษย์นะคะเข้าถึงฝั่งแล้วก็นำชื่อเสียงมาสู่
เอาหมดเวลาแล้วครับ
มีโรงเรียนไหนที่ไม่ได้ตอบขอไข่บ้างคะนอกจากสองโรงเรียนนี้ โรงเรียนอะไรคะลูก
ลงมือตอบครับ
อ่ะตอบค่ะ
เสร็จยังครับ
โอเคแล้วนะคะ
นะครับคำตอบคือข้อขอไข่ครับคณะองคมนตรี
ข้อขอไข่ โอเคนะคะครบนะคะช่วยดูคะแนนดุลตัวเองด้วยนะคะเผื่อผิดพลาด
ไว้อย่างไร ตอบครับ ตอบครับ